อยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวมันก็ดี
ไม่เอา
ไม่อยู่อะไรอ่ะเจ้าเขายกให้
แต่ว่า
ลง
พี่รักหนูไหมพี่รักหนูไหมพี่พูดสิ อุ้ยโคตรโรแมนติกเลย
อะไรนะ
พี่รักหนูไหมพี่ก็พูดสินะ
รัก
พูด ก่อน พูดให้ พี่ก็พูดยาวๆใช่ไหมพี่ก็ว่ารักนะรักน้องนะรักเท่าโลกนี้รักเท่าจักรวาลโลกนี้นะนะ รักเธอชั่วกาลนานเธอนะนะ
พอถึงช่วงเทิร์นเนี่ยเราก็ กรวดน้ำเลย
กลัวทำไม พี่ทำไม่ดีได้ไหม
อะไร
เขินเลย พี่รักหนูตรงไหนพี่ก็พูดไปสิ
มันก็ทุกตรงนะ มันแล้วก็รักทุกตรง
ฝืน พี่พูดฝืน
ฝืน
พี่เสแสร้งแกล้งทำดูดิพี่เสแสร้งหรือแกล้งทำแบบนี้พี่พูดจริงๆแล้วพูดเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ให้พูดแล้วก็พูดแล้วเนี่ย
ไปเลยปะ ไม่ต้องมายุ่ง
ไบโพล่าวะ พอใจอะไรบ้างเนี่ย
ยัง
อย่างไร
ไม่คืนตังกูอีกนะ เอาแขวนตัวเองด้วย
เอายกตังมึงเหรอ
พี่ขโมยอ่ะ
กูจะไปรู้เอาฝ่าบาทให้ผมฉันมา
แหม
กูก็นั่งเนียนเลยทีนี้
อุ้ย
ไปเลย
แล้วเธอเสียใจแน่
ไปไหนก็ไปไม่เสียใจ
เสียใจ
ไปเลยไปที่ชอบที่ชอบไป
ไม่ที่ชอบที่ชอบหรอกก็ยังอยู่เป็นคนนี่แหละ
เอาอีกข้างหนึ่งไหมขา
ไม่อีกข้างหนึ่งก็ช่างก็มาเหรอคะก็มาเถอะค่ะก็มาเถอะค่ะมีอีกข้างหนึ่งไหม
ขอให้ตกเกิบอีกข้างหนึ่ง
โอ้ยตกเกือบไม่ต้องตกเกือบหรอกจ้าตกเกือบตกแกบอะไรเอ่ย
คนอะไรตกรองเท้า
ก็ช่างตกรองเท้าสิคะ
ไป
ปากก็ไปทำไม
ดีแล้วที่ไม่ต้องแต่งงานกับคนอย่างเธอ
ก็ช่างเถอะก็ช่างเถอะทำไมเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย
เพราะว่า ฉันดีใจมากที่ฉันไม่ต้อง
ดีใจก็ไม่ต้องดีใจหรอกจ้าเธอก็ต้องพนึงหาฉันเธอก็ต้องรักฉัน
ใช้ชีวิตกับ ผู้หญิง
อี
จ้า
อย่างเธอ
ดา
อะไร
มึงเถียงกันจังเลยทุกคืน ขยันเถียงนี่ก็ไปเถียงเขาเรื่อย อะไรยังไงฮะ มึงอะกระทบหมดฤทธิ์ไงเฮ้ย
แหกปากทำไมเนี่ย
เล่นไวๆเล่นไวๆเข้าหน่อย
มันเล่นตรง ทำไม
เดี๋ยวตี 4พระตีระฆังฉันต้องไปหอน
เออแล้วทำไมเวลาพระตีระฆังหมาต้องหอนด้วยสงสัยจัง
เออสงสัย